ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาปะ กางเกงที่หนูกัดกันนะครับ กางเกงที่หนูกัดยังไงปะยังไงก็ไม่สวยนะครับ นอกจากจะตัดความยาวกางเกงแล้วก็นำมาปะเป็นสี่เหลี่ยมแค่นั้นนะครับ ถึงจะสวยนะครับผ้ารองปะตัวนี้ลูกค้าหามาเองนะครับ สีก็อาจจะไม่แมทกันนะครับแต่ก็พออยู่ได้นะครับ ครับแล้วก็วางผ้ารองปะให้ดีแบบนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ต้องเย็บรอบก่อนนะครับ เพื่อยึดผ้ารองปะนะครับแล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขอสตาร์ทใบมีด ตัดด้ายนิดนึงนะครับจากผมเป็นจักรที่เก่ามากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำให้ใบมีดขยับใบมีดก็จะไม่ตัดได้เลยนะครับ ปัญหาอีกอย่างของจักรคันนี้ก็คือตัดด้ายสั้นนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามากไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับ เรียกช่างมาดูหลายรอบก็ไม่หายนะครับ ตัดด้ายด้านล่างสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ เย็บอาจจะต้อง ปรับด้ายกระสวยบ่อยๆนะครับดึงด้ายออกให้ยาวนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะเย็บได้นะครับ ครับเราก็เย็บยึดผ้ารองปะกับตัวกางเกงติดกันก่อนนะครับ ด้ายล่างไม่ขึ้นนะครับ ครับขออนุญาตปรับ ด้ายตรงกระสวยนิดนึงนะครับ ครับเราจะเย็บย้ำแค่เป็นเส้นเดียวแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เย็บ ย้ำอีกฝั่งหนึ่งให้ติดกับตัว ผ้ารองปะนะครับเพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ กางเกงที่ถูกหนูกัดขาดแบบนี้นะครับ วิธีที่จะปะให้สวยก็คือปะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คือทำการปะเป็นสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยก็จะสวยกว่านะครับ แต่ตรงนี้เราไม่มีผ้าที่เป็นสีเดียวกันกับตัวงานนะครับ ปลายขาลูกค้าก็พอดีนะครับไม่สามารถตัดมา ทำการปะได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะทำแบบนี้นะครับ คือเย็บบนนะครับ ผ้ารองปะตัวนี้ลูกค้าหามาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ปะสวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้คือปะแค่ให้อยู่นะครับ กางเกงตัวนี้ลูกค้าใส่ไปทำนาทำสวนนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องสวยมากนะครับ ก็ปะแค่ให้พออยู่นะครับ แล้วก็จะวนเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ กางเกงหนูกัดดีกว่ากางเกงที่ถูกพวกกรดกัดนะครับ เพราะถ้าเป็นพวกกรดกัดเราอาจจะต้องปะกว้างออกไปจากรอยแผลเดิม ออกไปอีกประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ เพราะว่ากางเกงที่ถูกกรดกัดจะไม่เหมือนที่หนูกัดนะครับ กรดกัดก็จะผ้าก็จะเสียสภาพค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ถ้าเป็นกางเกงหนูกัดแบบนี้ก็จะเสียสภาพแค่ตรงที่หนูกัดนะครับ ครับเย็บบนแบบนี้นะครับ จัดตัวผ้าที่รุ่งริ่งให้ดีนะครับ จัดระเบียบให้ดี เสร็จแล้วก็เย็บกดทับไปกับตัวผ้ารองปะได้เลยนะครับ จริงๆผมกะจะปะย้ำเป็นผืนนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ชอบให้ปะย้ำนะครับ ลูกค้าบอกว่าแผลที่ปะย้ำแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะปะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ซึ่งผ้าก็จะไม่ได้แข็งมากนะครับ ผ้ายังมีความนุ่มอยู่นะครับ การปะงานเราก็เอาลูกค้าเป็นหลักนะครับ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นให้นะครับครับ เราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ วนจนสุดด้านในเลยนะครับ ผ้าอะไรก็ได้ของลูกค้าไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าหาผ้าอะไรก็ได้มาลองปะ ลูกค้าอาจจะติงานเราได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าหาผ้ารองปะมาเองแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องกังวลสีของผ้าแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้ารับได้แน่นอนที่ลูกค้านำผ้ามานะครับงานปะที่เป็นหนูกัดนะครับ จะบอกเลยว่าจะไม่สวยเลยนะครับ ถึงแม้เราจะย้ำเป็นปื้นแบบการปะกางเกง งานก็ยังไม่สวยนะครับ สีก็จะดูแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้นการปะงานหนูกัดถ้าจะให้สวยเป็นไปได้ยากนะครับ ก็คือต้อง ตัดออกเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เย็บ นำผ้ามาปะ แบบเย็บรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ถึงจะสวยนะครับ แต่ถ้าปะแบบนี้ยังไงก็ไม่สวยนะครับ ปะแบบย้ำไปย้ำมาก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับ ครับเราก็จะปะประมาณนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้เย็บยาวเลยออกมาแล้วก็ย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ งานปะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เจียนผ้ารองปะด้านในทิ้งนะครับ เจียนให้ชิดขอบเลยนะครับ ครับเก็บขี้ด้ายออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ตรงรูเล็กๆนี้เราก็จะย้ำเอานะครับ เพราะว่านิดเดียวนะครับ ลูกค้าคงไม่บ่นว่าแข็งจนเกินไปนะครับ ครับตรงนี้เราก็ย้ำเอานะครับรูประมาณนิ้วก้อยนะครับ ปัญหาผ้าหนูกัดก็คือ จะทะลุไปหลายรูนะครับ ตรงบริเวณเดียวกันก็จะทะลุไปหลายรู เพราะฉะนั้นก็ จะเป็นที่จะต้องปะทุกรูนะครับ ให้สวยงามนะครับ ครับตัวนี้ย้ำเอานะครับ แต่รูใหญ่ตัวนี้เราจะวนเหมือนเดิมนะครับ ครับวนเย็บไปเรื่อยๆนะครับ จนจบตรงกลางนะครับ ความถี่ของด้ายผมใช้ที่เบอร์1นะครับเพราะจากซิลูบ้า ลายเย็บค่อนข้างห่างนะครับ เบอร์1นี่ก็แทบจะเท่าเบอร์2ของจากจูกิแล้วนะครับ ครับตัดด้ายที่เป็นส่วนเกินทิ้งไปก่อนนะครับ ครับวนเหมือนเดิมนะครับ เย็บปนจนเต็มรอยแผลเลยนะครับ งานหนูกัด ยังไงก็ไม่สวยนะครับ เป็นงานที่ทำให้สวยยากนะครับ ไม่เหมือนแผลฉีกนะครับ แผลฉีกเราปะแล้วเราดึงให้ ชิดกันก็ได้นะครับ แต่รอยหนูกัดคือชิ้นส่วนผ้าก็จะหายไปนะครับ ครับเจียนด้านในให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บปิดตะเข็บนะครับ วางตะเข็บผ้าให้เท่ากันนะครับ ครับการเย็บตัวนี้เราจะใช้ ฝีเข็มที่ 1.5 นะครับ การเย็บถี่จะทำให้ตะเข็บไม่ค่อยแตกนะครับ งานก็จะคงทนนะครับ เย็บไปจนสุดชายเลยนะครับ ตะเข็บตรงนี้เราจะเย็บเป็น2รอบนะครับ เพื่อกันแตกนะครับ ตรงนี้ผมตั้งย้ำหัวย้ำท้ายไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงที่เราเหยียบตัดได้เขาก็จะย้ำท้ายให้ด้วยนะครับ พอเราเหยียบเย็บเขาก็จะย้ำหัวให้ด้วยนะครับ ครับเย็บเลยลงมาจนสุดเลยนะครับ การเย็บงานพวกนี้จะต้องเย็บให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับ อย่าให้เส้นแยกนะครับ ถ้าเส้นแยกจะทำให้งานไม่สวยนะครับ ทำให้เป็นสันเวลาสวมใส่นะครับ หลังจากนั้นก็นำไปโพ้งชายโพ้งข้างนะครับ โพ้งใต้ท้องขา การโพ้งตัวนี้ก็กินริมเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตะเข็บสวยงามก็พอนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง กินเยอะนะครับ ครับงานที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ